ผลการเคลื่อนไหวของเรา พี่น้องทุกภาคส่วน ทั้งที่เป็นคปท.และไม่ใช่คปท.แต่เขาพูดตรงกับสิ่งที่คปท.พูดมาตลอดทั้งปี นี่คือ ผลพวงของการพูดความจริงขยันพูดความจริงพูดทุกวันทุกวันจนท้ายที่สุดความจริงมันปรากฏขึ้นทางสังคม วันนี้ทุก องค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรศาสนา องค์กรนิสิตนักศึกษาองค์กรแพทย์ ภาคประชาชนทุกจังหวัด เขาออกมายืนยันว่าเขาไม่เอาคาสิโน พี่น้องขีดเส้นใต้แล้วจำไว้ให้ดี เราไม่เอาคาสิโน ไม่เอา ขีดเส้นใต้คำว่าไม่เอาไว้ให้ดี คำว่าไม่เอานั่นหมายถึงเราไม่ให้เกิดคาสิโนในเมืองไทยใช่ไม่ใช่ ที่ผ่านมารัฐบาล เถียงหัวชนฝาเดินหน้าเต็มที่บอกม็อบจุดไม่ติด ไม่ต้องกลัวไอ้พวกนี้เสียงส่วนน้อย ปรามาสพี่น้องมาโดยตลอด ข่าวล่าสุด มีการประชุมกันพรรคร่วมรัฐบาล ตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาล หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลประชุมร่วมกับแพทองธารชินวัตร ออกมาแถลงที่ทำเนียบรัฐบาล สงสัยได้ฟังเสียงของประชาชนถ้ายังเดินหน้าจะฟ้องกันอยู่ แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้รับคำสั่งโดยตรงมาจากทักษิณชินวัตร แถลงบอกว่า รัฐบาลขอเลื่อนบรรจุวาระพรบ Entertainment Complex ออกในวันพรุ่งนี้ ก็ไหนบอกว่าจะเดินหน้าเต็มที่ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ ประเด็นอยู่ที่ผมให้พี่น้องขีดเส้นใต้เอาไว้เมื่อกี้นี้ ประเด็นของเราอยู่ที่ไม่เอาคาสิโน เราไม่ได้บอกให้เลื่อนแต่เราบอกไม่เอา หลักของเราคือไม่เอาไม่ได้ให้เลื่อน เขาเลื่อนออกไปเพื่อลดกระแสต่อต้านของพี่น้องประชาชน เขาเลื่อนออกไปเพื่อให้เกิดกระแสมันลดลงพอพี่น้องลดลงเขาก็จะกลับมาใหม่ใช่ไม่ใช่ เราไม่ได้บอกให้เลื่อนเลื่อนคือการถอยออกไปตั้งหลักเพื่อเดินหน้าของเขา แต่ของพี่น้องคือไม่เอาไม่เอาและก็ไม่เอา ดังนั้น กิจกรรมในวันพรุ่งนี้ถึงแม้จะเลื่อนออกไปเราก็จะเดินหน้าไปอาคารรัฐสภาเหมือนเดิม อย่ามาหลอกพี่น้องประชาชน ประชาชนมีสมองไม่ได้ถูกหลอกเหมือนพวกคุณที่ถูกทักษิณหลอก พี่น้องต่างจังหวัด ก็ยังยืนยันไปพบกันที่จุดนัดหมายในแต่ละจังหวัดเหมือนเดิม พี่น้องที่อยู่กรุงเทพพรุ่งนี้มาพร้อมกันที่นี่แล้วเดินหน้าไปอาคารรัฐสภาเหมือนเดิม เราเรียกร้องไม่เอาคาสิโนพี่น้องตะโกนดังๆให้แพทองธารได้ยินไม่เอาคาสิโน ไม่เอาคาสิโน ไม่เอาคาสิโน ไม่เอาแพทองธาร ทำไมเสียงดังมากกว่าเมื่อกี้ล่ะ ดังนั้น มติของพี่น้องคือไม่เอาคาสิโน คัดค้านคาสิโนพี่น้องยะลาก็มาคัดค้านคาสิโน การเลื่อนออกไปโกหกประชาชนไม่ได้ เลื่อนออกไปโกหกประชาชนไม่ได้เพราะที่ผ่านมา พฤติกรรมของพวกคุณมันหลอกประชาชนมาโดยตลอด พฤติกรรมลักหลับในอดีตทำให้ประชาชนไม่ไว้ใจพวกคุณไง มันก็เหมือนคู่รักกัน ที่มาบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ทำผิดอีกแล้วแต่ก็ยังกระทำผิดซ้ำดังนั้นมันตัดขาดออกจากกันไปเรียบร้อยแล้ว เรานี่ยืนยัน แล้วพี่น้องที่ออกมาทั่วประเทศ พี่น้องทุกองค์กรออกมายืนยันว่าเราไม่เอาคาสิโน คุณทวีสอดส่อง ทวีสอดส่อง ไม่รู้จะนามสกุลอะไรเพิ่มอีก อธิบายบอกว่าหลักคาสิโนการพนันไม่เกี่ยวกับหลักศาสนา ก็คุณไม่มีศาสนาอยู่ในหัวใจเลยคุณทวีสอดส่อง ไอ้คนนอกศาสนา คุณก้มหน้ารับใช้ก้มหน้าปฏิบัติก้มหน้ารับใช้ทักษิณชินวัตร ทั้งชั้น14เรื่องชั้น14เรื่องจำนำข้าว เรื่องพรบนิรโทษกรรมสุดซอย เรื่องการคอร์รัปชันรวมทั้งเรื่องของคาสิโนและพนันออนไลน์ ล้วนเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องของทักษิณชินวัตร แล้ววันนี้ คุณรับใช้ทักษิณไม่ให้ทักษิณติดคุกแม้แต่วันเดียวคุณจึงต้องเดินหน้าเพื่อตามนโยบายของทักษิณชินวัตร คณะแพทย์ที่ขอล่ารายชื่อกัน 10,000 รายชื่อเพื่อยื่นให้แพทยสภา กรุณาเติมไปด้วยว่าให้แพทยสภา ยืนยันความถูกต้องยืนยันว่าชั้น 14 ทักษิณไม่ได้ป่วยจริง เพราะทุกอย่างมันเรื่องเดียวกัน คุณปล่อยให้ทักษิณออกมาเพ่นพ่าน โดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเขาก็เหลิงในอำนาจกล้าที่จะผลักดันคาสิโนโดยไม่สนใจเสียงค้านของประชาชน ดังนั้นเรื่องทุกเรื่องมันไหลรวมอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ถ้าจะหยุดทุกเรื่องเราก็ต้องไล่รัฐบาลจันทร์ส่องหล้าออกไป ดังนั้น พรุ่งนี้วันนี้ประกาศเลื่อน เราไม่เคยเชื่อใจรัฐบาลเช่นนี้ วันนี้ประกาศเลื่อนพรุ่งนี้เขาประกาศเดินหน้าก็ได้ใช่ไม่ใช่ ก็เหมือนที่นายกไปพูดที่บุรีรัมย์บอกจะถอยแต่ในสภาไม่ถอยอะ นายกอาจจะแถลงที่นี่แต่พรุ่งนี้ในสภาไม่ถอยสสยังยืนยันเดินหน้าอยู่เป็นเกมหลอกพวกเราเราจะไว้ใจได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนายกบอกจะถอยเรื่องนี้แต่ ในสภาผลักดันเป็นวาระแรกจำได้ไหม วันที่3นี่เขาผลักดันเถียงกันว่าจะเป็นวาระแรกเลยในขณะที่ลิงหลอกเจ้าแบบแพทองธารบอกจะถอยจะถอย ดังนั้นนี่ไอ้ที่หลอกเรามาทั้งหมดนี่เราจดจำไม่ได้โง่ วันนี้อาจจะบอกว่าถอยแต่พรุ่งนี้ในสภาไม่เห็นพี่น้องไปเขาก็จะบรรจุและเดินหน้าทันทีใช่ไหม ดังนั้นภารกิจพรุ่งนี้เรายังเหมือนเดิมสภาต้องเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนใส่เสื้อสีขาวไปพร้อมกันที่สภาทันทีพรุ่งนี้พร้อมกันครับพี่น้องครับ